สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยสภาพดี บอดี้ดีเดิมๆบางๆครับสีสันเงางามพร้อมใช้ได้เลย TOYOTA SOLUNA นะครับคันนี้ แอล เอ ห้าสิบ ครับปีเก้าเจ็ดเป็นโฉมมุมส้มครับ เครื่องเกียร์ดีใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับวิ่งทางไกลได้สบาย ภายในสวยสะอาดแอร์เย็นฉ่ำๆภาษีหกเก้าครับเล่มเอกสารครบ รถขับใช้งานได้ปกติเลยครับพร้อมใช้พร้อมโอน ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับไปใช้กันได้เลย สวยๆครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองรถพร้อมใช้ครับราคามอไซค์ เดินทางไกลสบายไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูครับทางผู้ขายมีบริการส่งด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางและยังสามารถ vdo coll ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ด้วยครับ บอดี้ดีครับเดิมๆบางๆหน้าหลังเดิมๆไม่มีรอยชนหนัก ภายในสวยแอร์เย็นฉ่ำเบาะสภาพดีไม่ขาด กระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้า เบาะสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับไม่ขาดไม่โทรม สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ